สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นเคยนะครับ วันนี้จะนำเสนอตัว อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชื่อว่าไดโอดหรือ LED นั่นเองนะครับ ที่เราเห็นตามอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่เป็นแสงสีเขียว สีแดง สีส้มเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งลักษณะของตัว สัญลักษณ์ไดโอดก็คล้ายๆไดโอดนะครับ ซึ่งจะเป็นลูกศรออกนะครับ ข้างในก็จะมี 2 ขา ขาบวกขาลบนะครับ การทำงานของตัว LED ตัวนี้นะครับ คือเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงนะครับ เมื่อมีแสง เมื่อมีกระแส ไฟฟ้าไหลผ่านจะปล่อย โฟตอนออกมาเป็นแสงนั่นเองนะครับ อาการดีเสียของตัวไดโอดนี้นะครับก็คือ จะไม่สว่างหรือเสียงหรี่ลงหรือสว่างน้อยลงนั่นเอง เมื่อเราทำการ ไบอัส ไฟให้กับตัว ไดโอดเปล่งแสงนี้นะครับ การวัดดีเสียของ ไดโอดที่เป็น LED ไม่ยากนะครับ คือตั้งมัลติมิเตอร์นะครับ ไปที่ โหมดวัดความต้านทานนะครับ ก็คือวัด 2 ขั้วขั้วแอโนดแล้วก็แคโทดนะครับ เข็มจะขึ้น 1 ครั้งไม่ขึ้น 1 ครั้งเมื่อสลับ นะครับ ก็จะไม่เสียหรือจะมีแสงสว่างติดนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเราวัดจ่ายไฟบวกเข้าแอโนด ไฟลบเข้าแคโทด ไฟจะติดแล้วก็เข็มก็จะขึ้นนะครับ เมื่อเราสลับข้าง นะครับ สลับข้างตัวสายมิเตอร์เข็มก็จะไม่ขึ้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากนะครับ ขอบคุณครับ